ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้สดาเพิ่งกลับมาถึงที่ห้องนะ แล้วพอดีว่ามีขนมจะมา รีวิวให้ดูเพิ่มเติมก็คือว่า ขนมญี่ปุ่นที่สดาบอกไว้ว่าเดี๋ยวจะลงนะคะ ยังมีอีกนะคะ ยังไม่ได้ลงค่ะ พอดีว่ามาเที่ยวก็เลยยังไม่ได้ลง แต่ว่าเผอิญว่าเมื่อวานเนี้ยเพิ่งได้ขนมมาอีกหนึ่งอย่าง ก็คือพอดีว่าสดาสั่งขนมกับน้องแถวบ้านใช่ไหมคะ แล้วพอดีว่าสั่งเค้กนมสดฮอกไกโดไปแต่ว่าไม่ได้ แต่ว่าพอดีว่าน้องคนที่สดาเคยสั่งมาการองกับเขา พอดีดูว่าสดาสั่งเค้กนมสดมาไม่ได้ แล้วน้องเขาได้เค้กนมสดมา ก็เลยถามสดาว่าจะเอาไหมสดาก็เลยตกลงเอาไปเลย แล้วก็ได้มาเพิ่งเอามาเมื่อวานนี้ว้าย วิดีโอหล่น เอาใหม่ โอเค นี่ได้มาเป็นนี่นะคะ เค้กนมสดฮอกไกโด แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบ10ลูก มันจะมีแบบ20ลูกด้วย creamy milk cake นี่ เดี๋ยวจะลองมาแกะชิมให้ดูเลยว่าเป็นยังไง ถ้าเกิดใครสนใจไปสั่งกับน้องได้นะคะ เค้กนมสดอันนี้โซดาซื้อกับน้องแพรว เดี๋ยวให้น้องมาคอมเมนต์ใต้คลิป และถ้าเกิดใครสนใจไปซื้อกับน้องได้ บอกว่ามาจากโซดาแล้วเดี๋ยวน้องลดให้ นี่โซดาเพิ่งไปกินข้าวมาแบบว่า อิ่มมากๆเลย เดี๋ยวจะลองมา แกะให้ดูเลย แกะยากอีกแล้ว ตอนนี้อยู่ที่พัทยา ที่พักก็โอเคนะคะ สวย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิวที่พักให้ดูว่าเป็นยังไง ว้าย ขาดเลย ขาดเลย ขาดแล้วนะพังหมดแล้ว โอ๊ย ขอโทษค่ะ หล่นอีกแล้วอ่ะ พอดีซาตั้ง iPad อุ้ยอย่าหล่นชี โอเค คราวนี้ไม่หล่นละ นี่ แกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างในก็จะเป็น แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองมา ชิมให้ดูเลยว่าเป็นยังไง นี่ ก็จะมี ครีมอะไรนะ เหมือนกัน เดี๋ยวลองชิมทั้งสองอันให้ดู อันนี้นะคะ นี่คืออันเนี้ยมันจะเป็นเค้กที่ชื่อดังเหมือนกัน มันจะเป็นอย่างนี้ ไม่อยากไปแตะมันเดี๋ยวมันหล่นอีก เดี๋ยวจะลองมาชิมเลยว่ารสชาติเป็นยังไง มาเที่ยวรอบนี้สะเขาขนมมาเต็มเลย นี่ข้างในก็จะเป็นแบบว่า มองจะไม่ค่อยเห็นเลย เห็นไหมเห็นแล้ว เป็นอย่างนี้ นี่แล้วก็มาชิมเลย จะเป็นเค้กนุ่มๆ และข้างในก็จะมีครีมแบบว่า เป็นนมฮอกไกโดนมสดฮอกไกโดค่ะ แม้เป็นตัวครีม อร่อยดี อีกอันหนึ่งเลย น้องฝากมาบอกว่า เปิดพีมากะลองแล้วนะคะ ใครสนใจไปทานได้สดาเคยสั่งมากะลองกับน้อง มากะลองลาดูเล่ค่ะที่เป็นแบบเทพมากๆเลยอีกอันนึง อร่อยหอมนม อร่อย อย่าลืมไปสั่งนะอร่อยจริงๆลองไปทานดูเดี๋ยวมีนี้มาเพิ่มเติมเอามาจากบ้านเดี๋ยวจะมา รีวิวเพิ่มเติม รสปลาแน่เลย แกะยากมากแต่ละอย่างมือมันแบบ โอ๊ย แกะไม่ได้อ่ะ เฮ้ยแกะไม่ได้อ่ะขอฉีก นี่เดี๋ยวลองมาชิมดู ก็รสถั่วนี่ ทำไมมันมีหนวดรูปปลาล่ะมันเป็นรสถั่ว คาราเมล corn นะคะซื้อได้ที่ไดโซะ ทุกที่เลย อร่อยทุกรส confirm ตอนนี้ กินขนมก่อนดีกว่า อร่อยมากๆเลย โอเค ไปก่อนวันนี้มา กับ เค้กนมสดฮอกไกโดสนใจสั่งกับน้องแพรวนะคะ ส่วนขนมอย่างอื่นที่จะติดค้างไว้ว่าจะมารีวิว อัดไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะจ๊ะ เหลืออีก2คลิป วันนี้ไปก่อนเดี๋ยวจะเที่ยวแล้วเอารูปไปฝากนะจ๊ะบ๊ายบาย